เมื่อผ่านเวลารับน้องในมหาวิทยาลัยที่เมอาไปเรียนเรียบร้อย และก็ถึงเวลาที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยนี้จำเป็นจะต้องมีชมรมอยู่ จึงทำให้ตอนนี้เมอาครุ่นคิดว่าเธอจะไปอยู่ชมรมอะไรดี อะไรกัน ทำไมมหาลัยนี้จะต้องบังคับให้เข้าชมรมด้วยนะ มหาลัยอื่นที่เพื่อนคนอื่นๆอยู่ทำไมไม่เห็นเขาบังคับเลย แล้วทีนี้ฉันจะเข้าชมรมไหนดีล่ะเนี่ย เออ ฉันมีพี่รหัสนี่ ฉันไปถามพี่เขาดีกว่า เผื่อจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น สวัสดีค่ะ เมอาเองนะคะ พี่เฟร่า อ้าว น้องเมอา มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ต้องการปรึกษาอะไรพี่หรือเปล่าเอ่ย ใช่ค่ะพี่ ตอนนี้หนูมีเรื่องต้องคิดหนักค่ะ คือเรื่องชมรมค่ะ อ๋อ ชมรม ว่ายังไง เมอาหาได้หรือยัง หนูไม่รู้จะเข้าชมรมไหนดีค่ะพี่ เอาอย่างนี้ ตอนนี้น้องว่างใช่ไหม พี่ก็ว่างด้วย เดี๋ยวพี่ไปหาแล้วกันเนอะ โอเคค่ะพี่ หนูจะรอที่แถวร้านค้าหน้ามหาลัยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เฟร่า ดีจ้า ว่ายังไงเรื่องชมรม น้องมีสนใจชมรมไหนอยู่ไหม หนูไม่มีนะคะ เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีชมรมอะไรบ้างนะคะ หนูต้องรบกวนพี่เฟร่าด้วยนะคะ งั้นให้พี่ไล่ไปทีละชมรมดีไหม ดีมากเลยค่ะพี่ หนูจะได้นึกภาพออกค่ะ พี่ใจดีจริงๆ ชมรมวาดรูปเป็นไงจ๊ะ หนูวาดรูปไม่เป็นเลยค่ะพี่ งั้นชมรมทำอาหารล่ะ เรื่องเข้าครัวยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ หนูกลัวการทำอาหาร แบบว่ากลัวทำครัวพังนะคะ ชมรมจัดดอกไม้ไหม น่าจะเหมาะกับน้องเมอาอยู่นะ หนูไม่ใช่ทางนั้นค่ะพี่ งั้นช่วงนี้น้องเมอาสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย อย่างเช่น เพลง หนัง ละคร ดนตรีอะไรแบบนี้จ้ะ ดนตรีอย่างนั้นหรอ เมื่อตอนประถมนิเทศหนูได้ดูคอนเสิร์ตของพี่ๆวงอาทิน่าแสดงค่ะ หนูว่าหนูอาจจะสนใจดนตรีก็ได้นะคะ คือว่ามีชมรมนี้ไหมคะพี่ เออ ชมรมมันก็มีจ้ะ แต่น้องมั่นใจแน่ๆใช่ไหมว่าไม่มีอย่างอื่นที่สนใจอีก ลองว่ายน้ำดีไหมจ๊ะ หนูตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ หนูว่าหนูจะอยู่ชมรมแบบพวกพี่ๆอาทิน่าค่ะ คือพวกพี่เขาตั้งชมรมขึ้นมาเอง มันคือชมรมดนตรี จนพวกพี่เขาอยู่ปี 3แล้วก็ยังไม่มีรุ่นน้องที่ได้เข้าชมรมนี้เลยสักคนเลยนะ น้องเมอาจะเข้าชมรมนี้จริงๆหรอ พี่เกรงว่ามันจะไม่สะดวกนะ อ้าว ทำไมล่ะคะ มันก็คือชมรมในมหาลัย ทำไมไม่มีใครได้เข้าล่ะคะ แบบนี้ไม่แฟร์เลยค่ะ พวกพี่เขาค่อนข้างห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวน่ะ แบบไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่ ก็มีแต่พวกเขานั่นแหละจ้ะ พี่ก็ไม่รู้จะช่วยน้องเรื่องนี้ได้ไหม ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่เฟล่า พี่ช่วยหนูมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรื่องจะเข้าไปในชมรมได้ยังไง เดี๋ยวหนูจะหาวิธีเองนะคะ วันนี้หนูต้องขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะ ที่สละเวลามาให้คำปรึกษาหนู ไม่เป็นไรเลย พี่ว่างพอดี และเราก็มาปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะ มีอะไรสงสัยตรงไหนก็มาถามพี่ได้ ยินดีช่วยจ้า ทำไมแม่ไม่รับสายนะ ในขณะที่เมอาโทรไปหาแม่ของเธอ แต่มาเบลก็ไม่ได้รับสาย แต่ทันทีที่เมอาพูดจบ มาเบลก็ปรากฏตัวอยู่ในห้องของลูกสาวเธอทันที แม่มาทำไมคะเนี่ย แล้วทำไมไม่รับสายหนูล่ะคะ ก็แม่ร้อนใจนี่ เห็นลูกโทรมา คิดว่าจะมีเรื่องอะไร เลยรีบมาหาลูกเลยดีกว่าจ้ะ หนูก็แค่โทรไปถามไถ่แม่เฉยๆเองค่ะ แม่แพนิคไปหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> โถเมอา ลูกไม่รู้หรอกว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงลูกขนาดไหน แล้วยังไง มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก แล้วที่มหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง ลูกโอเคไหม โอเคนะคะ สังคมที่นั่นโอเคเลยค่ะ ทุกคนเป็นกันเอง พี่รหัสหนูก็ใจดีน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูกำลังคิดหนักอยู่เรื่องนึงค่ะแม่ ว่ายังไงจ๊ะ ว่ามาเลย บอกแม่ได้ทุกเรื่องเลยนะ คือหนูจะต้องหาชมรมอยู่ แล้วหนูสนใจอยู่ชมรมนึง แต่ว่าเขาไม่รับใครเลย แบบนี้มันก็ไม่แฟร์นะคะ ก็เลยคิดว่าหนูจะเข้าชมรมนี้ยังไงดีคะแม่ ให้แม่ช่วยไหมลูก ให้แม่เสกให้เขารับลูกเข้าชมรมเลยดีไหม โหย แบบนั้นมันก็ง่ายไปนะคะ แบบนี้มันค่อนข้างจะฝืนไปหน่อย หนูก็เลยจะลองหาวิธีดูเองนะคะ ถ้าลูกต้องการแบบนั้นก็ได้จ้ะ แม่เคารพความต้องการของลูก แม่ไม่ก้าวก่ายละกัน แต่ถ้ามีอะไรมาปรึกษาพ่อกับแม่ได้ตลอดเลยนะเมอา ลูกรู้ใช่ไหม หนูรู้ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะที่มาหาหนูในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นแม่ไปก่อนนะ ลูกเหนื่อยๆคงต้องการพักผ่อน โชคดีจ้าลูกสาวของแม่ พวกพี่ๆวงอาทีน่าทำไมต้องลึกลับด้วยนะ หรือว่าฉันจะไปที่ห้องชมรมดนตรีเลยดี พอเข้าไปก็ขอเข้าชมรมเลยงี้ คุกเข่าขอร้องกันไปเลยดีไหมเนี่ย เผื่อเขาจะใจอ่อน สวัสดีนักศึกษา วันนี้อาจารย์จะมีโปรเจกต์เล็กๆมาให้ทำกันนะ แต่ว่าเป็นงานคู่ เอาล่ะ อาจารย์จะสุ่มชื่อว่าใครจะได้ทำงานคู่กับใครนะ ไม่ต้องทำหน้าตกใจกันไป จะได้เป็นการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ไปด้วยเลยนะ ฉันจะได้ทำงานคู่ใครกันนะ ขอให้เป็นคนทำงานด้วยง่ายๆละกัน นักศึกษาเห็นชื่อที่ขึ้นมาบนจอนี้แล้วใช่ไหมจ๊ะ ทีนี้ก็ตามหาคู่ของตัวเอง แล้วก็จัดการวางแผนการทำงานกันให้ดีได้เลยจ้า
ขอโทษนะ เธอคือเมอาใช่ไหม
ฮะ เออ ใช่ ทำไมหรอ
เธอได้ทำงานคู่กับฉันน่ะ
ถ้างั้นนายก็คงจะเป็น JR ใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ฉันขอเบอร์โทรเธอหน่อยสิ
ฮะ เออ เอาไปทำไมอ่ะ เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ
ถ้าไม่รู้เบอร์กัน แล้วจะติดต่อทำงานกันยังไงจริงไหม
เออ จริงด้วยสิ ฉันนี่ก็นะ หน้าแตกไหมล่ะเนี่ย อ๋อ ถ้างั้นก็แลกเบอร์กันเนอะ จะได้คุยงานกัน
เดี๋ยวฉันติดต่อไปนะ
อ๋อ ได้เลยได้เลย ทำไมนายคนเมื่อกี้หน้าคุ้นๆจังแฮะ เหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนเลย หรือว่า เขาหล่อเหมือนดารา แล้วฉันก็เลยคุ้นหน้ากันนะ วันนี้ฉันจะต้องไปเข้าชมรมดนตรีให้ได้ ถึงจะต้องคุกเข่าขอร้องก็ทำ เอาสิ ฉันจะเป็นรุ่นแรกที่ได้เข้าชมรมนี้เลยคอยดู ก่อนอื่นฉันต้องหาห้องชมรมดนตรีสินะ เพราะก็เหมือนวลีที่ว่า อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือสิจริงไหม พี่เฟร่าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องเมอา วันนี้มีอะไรให้พี่ช่วยไหมจ๊ะ พี่ใจดีจัง หนูอยากรู้ว่าห้องชมรมดนตรีอยู่ที่ไหนนะคะ พี่เฟร่าพอจะรู้ไหมคะ น้องเมอาตัดสินใจแล้วจริงๆใช่ไหม พี่ก็คงจะขัดความต้องการน้องไม่ได้ คือจริงๆแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าห้องชมรมดนตรีอยู่ที่ไหนนะจ๊ะ ขอโทษจริงๆนะ พี่ช่วยไม่ได้มากเลยอะ โห ลึกลับมากๆเลยนะคะเนี่ย หนูจะลองหาให้เจอ ยังไงก็ขอบคุณพี่เฟร่าด้วยนะคะ พี่ช่วยหนูมาตลอดเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ อะไรกันเนี่ย มันจะลึกลับเกินไปแล้วไหมเนี่ยไอชมรมดนตรีนี้ สักพักที่เมอาคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย สายตาของเธอก็ดันไปเห็นกับหนึ่งในสมาชิกวงอาทีนาเข้า นั่นทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมาก นั่นพี่ที่อยู่ในวงอาทีนานี่ เอาล่ะ โอกาสมาถึงแล้ว ฉันจะต้องตามไปดูเลย จะได้รู้สักทีว่าห้องชมรมดนตรีอยู่ที่ไหนกัน นั่นคงจะเป็นห้องชมรมดนตรีแน่ๆเลย พอทันทีที่หนึ่งในสมาชิกวงอาทีนาเข้าไปในห้องนี้ เมอาจึงรีบเดินเพื่อจะเข้าไปยังห้องที่เธอคิดว่าเป็นห้องชมรมดนตรีแบบที่เธอหวัง แต่พอเธอเปิดเข้าไปก็พบกับห้องที่ว่างเปล่า ที่มองไปแล้วก็ไม่มีใครเลยสักคน อ้าว ทำไมห้องนี้ไม่มีใครเลยล่ะ เปิดเข้ามาก็กลายเป็นห้องโล่งๆแบบนี้ได้ยังไง แล้วพี่คนเมื่อกี้ล่ะไปไหนแล้ว หรือว่าฉันตาฝาดกันนะ ในขณะที่เมอากำลังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นสร้อยคอที่เมอาสวมอยู่ก็ได้มีแสงสว่างออกมา นั่นทำให้เมอางงเข้าไปกันใหญ่ เธอจึงตัดสินใจออกมาตั้งหลักข้างนอกก่อน ทำไมฉันเข้าไปในนั้นแล้วสร้อยที่แม่ให้มามันมีแสงออกมาได้ล่ะ มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่ หรือว่าสร้อยมันกำลังจะบอกอะไรกับฉัน เอาล่ะ ไม่ลองไม่รู้ สร้อยนี้เป็นสร้อยที่แม่ให้มา มันอาจจะเป็นหนึ่งในของวิเศษก็ได้ จริงไหม ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองอธิษฐานขอสร้อยนี้ดูแล้วกัน เมอาทำสมาธิแล้วก็บอกกับสร้อยคอที่แม่ของเธอให้มา ว่าให้เปิดทางให้เธอได้พบกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอจริงๆ พอทันทีที่เธอได้อธิษฐานเรียบร้อย เมอาก็ตัดสินใจเปิดเข้าไปในประตูบานเดิมใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้ทำให้เธอได้พบกับสิ่งที่ถูกบดบังเอาไว้ ฮะ ได้ผลจริงด้วย นี่ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังวิเศษเลยนะเนี่ย ทันใดนั้นหนึ่งในสมาชิกวงอาทีนาที่เมอารู้สึกคุ้นตาก็เดินมาที่ข้างหน้าเธอ และเขาผู้นั้นมีสีหน้าที่ดูแล้วไม่ค่อยพอใจเธอสักเท่าไหร่
เธอเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง